มุกดาหารเนี่ยเรามองว่าเป็นหนึ่งสินค้าหลักของเราที่มีบุคลิกได้ที่แตกต่าง เราสามารถที่จะนำเสนอจุดขายได้ในหลาย ๆ มิติ โดยเฉพาะการที่เป็นเมือง สามธรรมที่มองถึงเรื่องของธรรมะ ใช่ไหมคะธรรมะธรรมชาติ วัฒนธรรม ซึ่งมีความโดดเด่นนะคะ ทางมุกดาหารนี่มีความโดดเด่นในหลาย ๆ มิติเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ตลาดอินโดจีน วัฒนธรรมชุมชน โดยเฉพาะชนเผ่าทั้งหลายในมุกดาหารมีเยอะมากนะคะ แล้วก็ณวันนี้เนี่ยการนำเสนอตลาดแฮกหมานเนี่ยถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นเลยทีเดียวว่าเนี่ยเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิง ชุมชนได้อย่างเห็นได้ชัด
โครงการแก้จนนะครับหรือที่ได้รับงบประมาณจากบพทเนี่ยนะครับ งานนี้เป็นย่อยที่สองเขาเรียกว่าพัฒนาเมืองชายแดนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากระยะแรกเราได้ไปให้ชุมชนทั้งหมดเนี่ยสามสิบสี่ชุมชนได้ทำอาชีพนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องมีการตลาดเพื่อให้มีรายได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงจัดตลาดแฮกหมานนี้ขึ้นมานะครับโดยตลาดแฮกหมานนี้นอกจากจะเป็นตลาดเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากแล้วเรายังเป็น learning space ให้หนูๆเด็กๆนะครับได้มีโอกาสมามีมาแสดงนะครับอย่างเช่นวันนี้เรามีนักแสดงลงลูกทุ่งจากชะโนดน้อยนะครับดงหลวงนะครับแล้วก็มีโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารนะครับมาออกเป็นบูธเล็กๆที่ให้เด็กๆเขาได้มีโอกาสได้วาดรูปออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับที่โครงการนี้เราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากเทศบาลเมืองมุกดาหารให้ใช้บริเวณนี้ก็คือสวนสาธารณประโยชน์ซึ่งคนก็จะออกกำลังกายอยู่แล้วเราเอาตลาดมาหาคนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าได้รับความต้อนรับจากประชาชนเป็นอย่างดี
เทศบาลเมืองเรามีทั้งหมด สามสิบสี่ ชุมชนนะคะ แล้วก็ชุมชนใน สามสิบสี่ ชุมชนค่ะ เรามีเราไปเจาะในเรื่องของทุนวัฒนธรรมเข้ามา แล้วเราก็ไปได้สินค้าเข้ามาค่ะเขาจะมีของดีแต่ละชุมชนนะคะ เราก็เอาสินค้าตัวนั้นมานะคะ จะมีในเรื่องของเครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องจักสานนะคะ และมีเรื่องของอาหารค่ะ แต่ว่าในตลาดเราส่วนใหญ่เราจะชูในเรื่องของอาหารเป็นหลัก เพราะว่าเดิมมุกดาหารเราค่อนข้างมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ค่อนข้างสูงค่ะ
เราก็เริ่มเริ่มต้นจากพื้นที่ที่อยากจะให้ทางชุมชนนะครับในส่วนของฝึกอาชีพนะครับได้ขึ้นมา สู่รายได้นะครับเพิ่มรายได้ของครัวเรือนนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะทำตลาดสักสักอย่างหนึ่งโดยที่เราก็นั่งคิดกันอยู่นานมากเลยจนได้ที่ว่าแฮกหมานซึ่งแฮกหมานก็คือในภาษาอีสานแปลว่าเริ่มต้นหรือว่าเอาฤกษ์เอาชัยประมาณนี้ก็เริ่มเริ่มต้นจากครัวเรือนที่เป็นชุมชนทั่วไปในเขตเทศบาลมุกดาหารเป็นหลักนะครับเราเน้นอาหารที่เป็นพื้นเมืองนะครับอาหารพื้นถิ่นอาหารหายากแล้วก็อาหารที่กำลังจะหายไปอันนี้คือเป้าหมายของเรานี่คือเสน่ห์ของตลาดเราคือเน้นอาหารที่กำลังจะหายไป ให้รุ่นใหม่ได้รู้ว่ามันมีอาหารประเภทนี้อยู่ในในชุมชนนี่คือเน้นชูเรื่องของอาหารชุมชนเป็นหลักเลยครับ
อาชีพที่มีอยู่ในชุมชนนะครับนำมาออกสู่ตลาดนะครับเพื่อให้กับชาวชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารรับรู้รับทราบนะครับว่าในชุมชนของเรามีของดีอะไรบ้างนะครับและก็ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับเรามีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับเป็นการส่งเสริมอัตลักษณ์และความเป็นท้องถิ่นของชาวจังหวัดมุกดาหารนะครับร่วมกันกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้มีความยั่งยืนนะครับให้รายได้ส่วนนี้ตกสู่ถึงพี่น้องชาวชุมชนโดยตรงนะครับโดยไม่มีการผ่านพ่อค้าคนกลางใดๆนะครับ
วันนี้ก็มีเครื่องจักสานสำหรับของกลุ่ม กลุ่มกลุ่มหมู่บ้านนะครับผมก็จะไปรับตามหมู่บ้านมาแล้วก็มาขายอยู่ในงานนี้ ที่หลักๆก็มีข้าวยาคู ตอนนี้ก็จะมีข้าวสวยแล้วก็ข้าวถั่วงาแล้วก็ลูกเดือย ข้าวสวย แบบไม่ไม่หวานนะครับ อันนี้อันนี้เป็นสูตรของของจังหวัดเลยนะครับเป็นงานจังหวัด
ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราได้ทำแฮกหมานจากที่ลุ้นว่ามันจะเกิดหรือไม่เกิดนะครับจนวันนี้เราเห็นว่ามีร้านค้าเพิ่มขึ้นกว่าห้าสิบร้านค้าจากวันแรกที่เรามีมีประมาณสามสิบตอนนี้ขึ้นเป็นห้าสิบนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณนะครับสำหรับปปทซึ่งเป็นงบที่วิจัยชุมชนนะครับที่ได้เห็นความสำคัญของชุมชนแล้วก็ได้พัฒนาในส่วนของอาชีพนะครับแล้วก็ นำพวกเรานะครับสู่รายได้เพิ่มแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตจะเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นต้นทุนที่จะ แก้จนได้อย่างยั่งยืนในอนาคตครับผม
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เข้ามามีส่วนร่วม <laughs> นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นปีแรกที่เข้าร่วมเลยค่ะแล้วก็เกิดตลาดแห่งนี้ขึ้นค่ะรู้สึกบอกตรงว่าทีมงานทุกคนภูมิใจค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดๆนี้ด้วยนะคะคือรู้สึกดีค่ะที่เขาให้ความสำคัญกับผู้ด้อยโอกาสเพราะว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วก็บวกกับโควิดอะไรหลายอย่างที่มันผ่านมามันกระทบชีวิตเขาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เริ่มต้นให้เขาได้มีโอกาสมากขึ้นมีการพัฒนามีการช่วยหรือรายได้เพิ่มขึ้นค่ะถึงมันจะเป็นเพียงเล็กน้อยแต่มันก็เป็นก้าวแรกของเขาก็รู้สึกดีค่ะ
ตลาดแฮกหมานนี่ดีอยู่ครับเพราะว่าทำให้คนแก่ที่ ที่ไม่มีงานทำที่เกษียณไปแล้ว เขามีงานทำ เขามีงานทำแล้วก็มาได้หารายได้เล็กน้อยๆก็มีความสุขครับได้ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ฟังเพลงได้พบปะสังสรรค์เพื่อนบางทีก็ไปร่วมเต้นสังสรรค์กัน ทำกิจกรรมบนเวทีแล้วก็ออกไปร่วมสนุกด้วยมันก็ทำให้ชีวิตสดชื่นขึ้นหน่อย ถือว่าทางจังหวัดก็ สนับสนุนดีมากครับ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ในการจัดกิจกรรมอย่างนี้ค่ะให้หนึ่งสร้างการรับรู้ให้กับ คนในพื้นที่เองเห็นความสำคัญของตัวเองนะคะแล้วก็อีกส่วนนึงก็คือสร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงเย็นแล้วก็ เกิดการพักค้างเกิดการกระจายรายได้แล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ นโยบายของรัฐบาลเรื่องของการกระจายรายได้สู่ชุมชนได้อย่างอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกันค่ะ
สุดท้ายก็ได้ขอรับความขอบคุณจากทททด้วยนะครับเรามีทททนะครับสำนักงานนครพนมนะครับร่วมด้วยเทศบาลและสุดท้ายเลยก็ขอขอบคุณบพท ที่อนุมัติโครงการนี้ขึ้นมาผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาคนในมุกดาหารต่อไปครับ